ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เยอรมันนะคะ มาเชียร์คุณพ่อแข่งรถที่สนาม Nurburgring 24 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวอย่างแรกเลยคือเราจะพาไปดูบ้านเสบียงของเรากันก่อนนะคะ เพราะว่าบ้านเสบียงคือแบบคือเลิศคือที่หนึ่งบนโลกใบนี้อาหารไทยทุกอย่างบนโลกใบนี้รวมอยู่ที่เดียว
อาหารเยอะมาก ยกครัวไทย
ใช่ มาที่นี่ก็คือแบบอยู่ไทย นี่คือประเทศไทยนั่นแหละเราจะพาไปดูเสร็จแล้วจะพาเข้าสนามกันนะคะ
อร่อยทุกมื้อ
นี่ดูอาหารของเราปลาท่องโก นี่
ขาหม
ขาหมู นี่เด็ดกว่า มีเด็ดกว่าค่ะ
ขาหมูค่ะ
ลูกค้ามีเด็ดค่ะ
สาคู
สาคูไส้หมูค่ะ
นี่ สาคูนะคะ
ไส้หมู
ขอโทษที่เคี้ยวไปพูดไปแต่ว่า แม่คว่ำ
กินเข้าไปเลยทำความอ่ะ
โอเค ตอนแรกก็จะมาโชว์เฉยๆแต่เราทำความเราก็ต้อง เนี่ยค่ะทุกคนนี่คือเสื้อผ้าที่เราต้องใส่ก็คือจะเป็นเสื้อทีมข้างใน แล้วเราก็จะมีบัตรนะคะ นี่ก็คือจะเป็นชุด อบอุ่น จริงๆมีเสื้อหนาวหลายแบบมากมีแบบบางกว่านี้แบบกันลม อันนี้ก็คือหนาสุดเพราะเราขี้หนาวเราก็จะใส่ตัวนี้นะคะ นี่ก็คือเสื้อทีมเหมือนกัน
แบบยังไม่ได้ใส่เสื้อหนาว ก็จะประมาณนี้
ให้ดูชุดชัดๆอีกรอบ หนาวเหน็บทั้งคู่เผื่อไว้ก่อน เพราะที่นี่อากาศแบบ unpredictable ที่สุดในโลกนะคะทุกคน เห็นตอนนี้ไหม มันแบบแดดออกจ้า อีกสักพักอาจจะฝนตก พร้อม
ที่เมื่อกี้เราบอกนะคะว่าฝนอาจจะตกได้ unpredictable ทุกคนดูท้องฟ้าอีกฝั่งหนึ่ง gloomy ที่หนึ่งกับอากาศฝั่งนู้นที่ยังดูสดใสอยู่ก็นั่นแหละ ความ unpredictable ของอากาศที่นี่นะคะ
แต่เราจะไปขึ้นรถแล้ว แล้วเราก็จะ ไปสนามกัน จะพาไปดูของกินกันนะคะ ของเด็ด ของเด็ดจริง เนี่ยค่ะทุกคนความอร่อยของมันก็คือการบีบน้องลงไป ทักทายหน่อย มาแข่งปีที่เท่าไหร่แล้ว
ปีที่9
แชมป์อีกปี
แล้วอีกปีก็เป็นจะ defending champion ปีที่3
ที่3นะคะ เราต้องรอลุ้นกันนะคะ ได้แน่นอนใช่ไหม ใช่ไหม
น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด น่าจะตามนั้น
โอเค ตอนนี้เราก็กำลังรอสตาร์ทอยู่นะคะ สตาร์ทบ่ายสองมั้งบ่ายสองก็ไม่มีอะไรทำก็จะนั่งอยู่ใน pit อย่างนี้ไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูให้หูฟังเพราะว่าลืมเอาไมค์มาอีกแล้วนะคะ อีกแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่า บรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้คือแบบแดดออกแดดออกแบบแสงดีทุกคนเห็นไหมแสงดี แต่ว่าก็ต้องรอลุ้นเรื่องอากาศกันอีกทีนะ
แบบตา
พยายาม ทำเวลา ให้ steady ให้สม่ำเสมอ ไม่จำเป็นต้อง push ถึงช่อง เอาเวลาให้เร็วที่สุด แต่ทำให้สม่ำเสมอทุกรอบ โอเคครับให้ทุกคนโชคดีครับ
เรากำลังจะลงไปที่ pit กันแล้วนะคะทุกคน พร้อมแล้ว
เราก็คืออยู่หน้า pit แล้วนะคะทุกคนแต่ว่า pit ประตูยังไม่เปิดเพราะว่ายังไม่ถึงเวลานะคะเขาจะเปิดใกล้ๆไปยืมหูฟังคุณแม่มาเพื่อที่เสียงจะได้ชัดเจน <laughs> เสียงรถแข่งจะค่อนข้างดัง นี่นะคะ2เลข119120นะคะ
ตรงที่เราอยู่ก็คือจะเป็น pit lane นะคะทุกคนข้างหลังก็คือจะเป็นของทีมอื่นรถคันอื่นต่างๆนานา ก็เดี๋ยวเราจะรอรถเราออกมา แต่ว่าตอนนี้ก็คือให้ดู pit lane ก่อน
นี่ก็คือเขากำลังล้างเช็ดกระจกรถอยู่ กระจกรถคือสำคัญมากนะคะทุกคนสำหรับการแข่งนะคะ ทุกคนมีรถแข่งมินิด้วยน่ารักมาก คนรถมินิคือน่ารักมาก ให้ดูน้องรถมินิแล้วคือรุ่นใหญ่กว่ารถทีมเรา1รุ่นด้วยนะคะทุกคนก็คือเครื่องเขาแรงกว่าด้วยนะคะ เดี๋ยวรอดูน้องในสนามแข่งดีกว่า เพราะว่าน้องน่ารักมากดูจากตรงนี้ก็แบบ น่ารักอะ
ของอีกแล้ว
มีรถแข่งกี่คันนี้
ทั้งหมดตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ180กว่าคันจาก 210คัน
180 คัน เราอยู่ที่
เราอยู่ที่104
104ของทั้งหมดนะคะแต่คือที่1กับที่3ของรุ่นเรานะคะ
รถเยอะมาก
ดูคนวันนี้คนคึกคักมาก
คนเยอะมากให้มิฟฟี่พูดประสบการณ์ปีที่แล้ว
ไม่มีคนเลยเหงาสนามร้าง
เพราะว่าโควิดนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็คือคนแน่นมาก
แบบเดินไม่ได้เลยเดินไปก็ชนปีที่แล้วคือเดินโล่ง
ทุกคนคันนี้ประตูแปลกมาก น้องคือประตูเปิดจากข้างบนน่ะ ดูจำนวนคนนะทุกคน คือคนเยอะมาก นี่คือเลนแบบ 0.5 คนเป็นมด
อันนี้สวย สวย ตัวใหม่ของ BM นะคะดุมาก หน้าดุมาก
สวยทุกคัน
รถที่สังเกตถ้ารถเร็วเนี่ย30คันจะไฟจะเป็นสีฟ้าอย่างนี้เขาเรียก blue light
อ๋อ
ถ้าเห็น
ไฟเป็นสีฟ้า
blue light มาเราต้องหลบให้เขา
ข้างบน คือรถเร็วนะคะ คือเขาจะมีวิธีการแยกรุ่นของเขา
คือรถเร็วรถเราเห็นในกระจกปุ๊บเราต้องหลบให้เขาเขาจะมี top 30ที่เขาจะได้ blue light
แล้วเราสีอะไรเหลือง
เราสีขาวดิ
โอ้สวยมาก
อันนี้ X Pro เหมือนคันนี้เหมือนคันเมื่อกี้อะ X Pro
สวยมาก นี่คือคู่แข่งของทีมเรานะคะทุกคน คือที่2นะคะ อยู่ระหว่างรถเราคือที่1กับที่3ก็คือน้องคนนี้
ทุกคนคะเราไม่ต้องกลัว เราไม่ต้องกลัวหลงทางเลยนะคะ จริงๆแบบไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าอะไรเดี๋ยวให้ดู
โอ้โหธงนำทางนั้น ทุกทีมไม่มีใครเสื้อขาวเลยมีแต่ทีมเราอะแล้วมันเด่นมากเลยทุกคน ก็คือแบบธงและเสื้อขาวเดินกันเป็นแก๊งรถเรามาเข้ากริดแล้ว119นะคะ รถคันที่คุณพ่อขับ นี่นะคะ นักแข่งของเบอร์119นี่คือลุงวุฒิคุณพ่อ พี่แมน พี่ต้น ตอนนี้ก็คือเขาเริ่มเป่าให้แบบไล่คนที่ไม่ใช่ช่างออกจากสนามแล้วนะคะ เพื่อจะเตรียมตัวสตาร์ทนะคะ ก็เรากำลังเดินออกจากสนามกันคนเยอะมากทุกคน เดี๋ยวเราจะไปรอดูเขาสตาร์ทกันใกล้มากๆแล้วทุกคนตื่นเต้นมาก อันนี้จะเป็น formation lap นะคะทุกคน เมื่อกี้ที่ไปคือรุ่นใหญ่ ไปแล้ว แล้วเขาก็จะเว้นช่วง แล้วก็รุ่นเล็ก ก็จะอยู่ตรงนู้นเห็นไหม แล้วเขาจะเว้นห่างกัน1 นาที
A beautiful 2x2 formation as the first
ตอนนี้คุณพ่อกำลังจะลงไปแข่งเป็น stint ที่2 stint ที่2นะคะ ไปพาไปดูกันนะคะ กิจกรรมของนักแข่งนะคะทุกคน
กี่นาที
นักแข่งสบายสุด
ฟ้ามา9 ปีแล้วนะมาจนแก่แล้ว
เราจะพาดูในห้องอันนี้เรียกห้องอะไรดี
เล้าไงเป็น VIP เล้าของเรา
เล้าของเรานะคะ เราจะพาดูว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย <laughs> รกมากใช่ตอนนี้มันรกมาก เอ้ย คนนี้นอนยมอยู่ตรงนี้ นอนยมเลย ปกติก็ทักทายไม่ใช่เหรอ ปิดผ้าคืนเลย <laughs> แล้วก็ห้องก็จะเป็นแบบนี้ เป็นที่นั่งพัก ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูแลบดูเวลาต่างๆ ส่วนตรงนี้ก็ <laughs> สบายมาก ของกินแต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ มีกุนเชียง มีก็จะไข่ยัดไส้มั้ง แล้วก็มี ข้าวสวยข้าวเหนียว มีขาหมู มีหมูปิ้ง ตอนกลางวันมีไก่ทอดด้วยแต่ว่าหมดแล้ว โอ้รถไฟลุก
หาเจ้าหน้าที่ก่อนวิ่งไปหาเจ้าหน้าที่ก่อน
โอ้โอ้โน ออกได้ไหมอ่ะ อันนี้มันเป็นเปิดประตูข้างบนนี่หว่า
เปิดแล้วไง
เนี่ยโอ้เปิดแล้ว
คนขับไม่รู้หรอกว่าไฟออกอย่างนี้
โอ้ยดีนะเขามาเร็วมากเลยอ่ะ เขามาเร็วมาก
นี่140นี่ไง
140ก็จอด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูเขาแซงกันทุกคนเขาแซงกันโหดมาก อันนี้คนละรุ่นกับรถเรานะแต่เขาแซงกันโหดมาก วิ่งต่อเหรอ
รถมันไหลรถมันไหล ไม่ได้วิ่งนะรถมันไหลไปเอง
รถไหล ว้ายชนอ่ะ คนออกมาหรือยังอ่ะ
ออกแล้วดิ
อ๋อโอเค
ไม่มีคนออกมาแล้วแล้วรถมันไหล
นี่นะคนออกมาแล้วรถไหลแล้วแบบชนการเร็วน่ากลัวมากทุกคน นักแข่งของเราก็จะนอนกันแบบนี้เลยนะคะทุกคนนอนในลาวที่เลยมีพี่ต้นนอนอยู่ข้างล่างอีกหนึ่งคน แล้วนั่นหงนะคะเพื่อที่จะรอเวลาที่จะถึงแบบ stint ที่เขาต้องขับตอนกลางคืนก็ นั่นแหละนอนรอไปเลยถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ไม่มีใครหาคีย์การ์ดเจอสักคนถูกบัตรหรือเปล่า
แล้ว
เย้ถึงบ้านแล้ว นี่คือบ้านของเรารกนิดหน่อย ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กลับบ้านมาอาบน้ำใช่ไหมนี่คือเราอาบน้ำเสร็จแล้วก็ดูได้เพราะว่า <laughs> เราใส่กางเกงนอนแล้วเราก็พร้อมที่จะกลับไปที่ลาวน์อีกรอบเพื่อที่จะไปนอนที่นั่นนะคะก็ตอนนี้จะทำโยเกิร์ตกิน ขอหาถ้วยก่อนใช้ถ้วยพลาสติกถ้วยเด็กอะแต่ว่าน้องน่ารักก็
นี่ก็คือที่นอนของเรานะคะทุกคนก็คือนอนในเลาส์เลย เพราะว่าแข่ง 24 ชั่วโมง แล้วก็จะต้องเฝ้าดูตลอดเวลา ก็คือคุณแม่ไม่ยอมมาแล้วก็เลยมากับคุณพ่อแทนคุณแม่นะคะและนี่ก็คือที่นอนของเรา แล้วก็จะนอนตรงนี้เลย
เราก็ตื่นแล้วนะคะทุกคน 9 โมง สว่างมากที่สุดในโลก แต่ว่าเมื่อคืนก็คือนอนสบายมาก หลังจากถ่ายให้เสร็จตอนนั้นก็คือหลับเลย <laughs> หลับเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาของการแต่งหน้า เราก็จะแต่งหน้ากัน แล้วเราก็จะนั่งดูต่อ เพราะว่าเหลือเวลาอีก 10 11 12 7 ชั่วโมงนะคะ ประมาณ 7 ชั่วโมง เราก็จะแข่งจบ สภาพเราหลังกินข้าวเช้าก็คือ <laughs> สตรอเบอรี่วิปครีมหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่านั่นแหละ มันอร่อยมากแล้วเราก็มานอนแผ่อยู่บนเตียงของเราเหมือนเดิม ส่วนนั้นก็คือที่ประจำคุณพ่อนะคะ ก็จะนั่งส่องรถพร้อมกับดูหน้าจอไปในเวลาเดียวกัน ตอนนี้เหลือไม่ถึง 6 ชั่วโมงแล้วทุกคน พาดูอาหารกลางวันนะคะ
มาม่าผัด
มาม่าผัดตักให้พี่นี่ด้วยได้ไหม
ได้
แต่พี่นี่ไม่เอาไข่นะโห นี่คือสภาพหัวคนที่ไปนอนมานะคะ <laughs> เราเองนะคะ ก็คือรถมีปัญหานิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็คือเครื่องมัน overheat แล้วก็เลยต้องเข้ามาเติมน้ำทุกรอบ ก็คือจะทำให้เสียอันดับนั่นเองนะคะ ไม่มีวิธีซ่อมก็คือเป็นคันเดียวอีกคันหนึ่งก็คือยังอยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ มีคนอยากมีส่วนร่วม ตอนนี้เรากำลังลุ้นกันอยู่นะคะ เพราะว่าใกล้หมดเวลาแล้วตอนนี้เลข 15 นาทีนะคะ แล้วก็
จะครบ 24 ชั่วโมง
จะครบ 24 ชั่วโมง รถของเราที่ 1 ที่ 2 อยู่นะตอนนี้
แต่ที่สองมีปัญหานิดหน่อย วิ่งเวลาไม่ได้ไม่ค่อยได้วิ่งเวลาปกติไม่ได้ก็เลยลุ้นว่าจะได้ที่สองหรือที่สาม
กำลังประคับประคองไปอยู่นะคะว่าจะได้ที่2หรือที่3แต่ก็หวังว่าจะได้ที่2นะคะเนื่องจากรถมีปัญหามันฮีทนั่นแหละก็เลยต้องประคองรถสุดๆๆๆๆ
ที่ 2 หรือที่ 3 ขึ้นอยู่กับพี่ต้นนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปรอดูผลกัน ตอนนี้คือลุ้นมากลุ้นมากๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าสุดท้ายแล้วเราได้ที่อะไรนะคะ
เราปีนอยู่ข้างบนนะคะ บ๊ายบายเราดีบ๊ายบาย พี่จำนะคะ ขับจบให้เรา สุดยอดมาก ที่หนึ่ง โอ้ ว้าว โอ้ย โอ้ทุกคนไม่ต้องตกใจนี่คือ tradition ของทีม <laughs> ถ้าชนะก็คืออย่างนี้เลยนะคะ น้ำเป็นแพ็ค <laughs> เฮอร์แมนตกใจ ยังยัง ยังอาบน้ำ เต็มหน้าเลยโดนสาดน้ำใส่ คนนี้ <laughs> มีคนเอาคืนให้แล้ว นี่เป็นไงไปแกล้งคนอื่น
หืม
เปียกไปถึงไหน
เรื่องธรรมดาอย่างนี้เวลาวันดีใจใช่ไหมมัน
รู้แล้วรู้แล้ว
ถึงไหนถึงกัน
แค่ถามว่าเปียกถึงไหน
เจอถึงตูด
ใจไหม
ดีใจสิครับ
ที่หนึ่งที่สองค่ะทุกคน
มีลูกมาเชียร์ก็ดีใจสิครับ มามีด้วย มามีด้วย ดีกว่าดีใจ แล้วก็ ที่สุด
จะร้องไห้แล้ว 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 โอ้ ดีใจน้ำตาคลอเลยนะคะ3 ปีซ้อน3 ปีซ้อน <laughs> ดีใจร้องไห้โอ
มันไม่ง่ายเลยที่จะชนะ
้ เก่งที่สุดเลย เก่งที่สุดเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ ตอนเย็นหลังจากแข่งเสร็จนะคะ เราก็มาหาทำก็คือถ่ายรูป ซึ่งวิวมันสวยมากทุกคนดูข้างหลัง ดูวิวข้างหลัง แล้วก็จะพามาดูน้องดอกไม้จิ๋วๆที่แบบเป็นทุ่งเล็กๆ น้องน่ารักมาก แล้วคือจะบอกว่าวันนี้คือแบบหนาวแบบหนาวเหน็บหนาวไม่ถึง 10 องศา ก็เลยได้เอาน้องเสื้อ Moncler มาใส่นะคะ ซึ่ง อุ๊ยทริปนี้กะจะแบบคิดว่าไม่น่าได้ใส่แล้ว แต่ก็ได้ใส่ เราดูรูปนะคะทุกคนใน IG แต่ vlog นี้น่าจะลงหลังจากลงรูปค่ะ วันนี้เป็น track day นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนมานั่งรถไปขับใน track ที่เขาแข่งจริงๆของ Nurburgring นะคะทุกคนแต่ว่ามันจะได้ไม่ครบอะได้แค่บางส่วนอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ อยู่บนรถแล้วเรียบร้อยนะคะ คนนี้นั่งหลังก็คือหนักสุด
จะอ้วกไหมคะ
หนักสุดจะอ้วกไหมคะ นี่นะคะจะเป็นบัตรที่ใช้เข้านะคะ ข้างหน้าเขาจะมีที่สแกนบัตรก็คือเราต้องซื้อบัตรเพื่อที่จะเข้าไป
ซื้อบัตรก่อน
track day ของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีเครื่องตีดข้างหน้าเดี๋ยวให้คุณพ่อ จัดการ โอเคนี่
แล้วก็เปิด
รั้วกั้นก็จะเปิดขึ้น รถเยอะมากทุกคน รถเรียงกันไปแบบ
เพิ่งเปิดพอดีเลยรถก็เลยเยอะ
เยอะมาก
นี่เข้าเริ่มเข้าในแท็ก
ทำไมกลวยมันจิ๋วจัง เสียงเครื่องดัง
ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ลงเนินแล้วก็งัดขึ้น
นี่ทุกคนดู
เข้า GP Track
ช่วยด้วย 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 ไม่ไหวแล้ว แม่ความ เออ โอ้แม่แม่แม่ ร้อนละอะ
อันนี้มันจะเป็นเทคนิคสถาบันให้เราชิด
ทุกคนคะดูจากสภาพแล้ว ถ้าใครเมารถอาจจะอ้วกได้ค่ะ ไปดูทางต่อดีกว่า นี่คือโค้ง carousel นะคะ จะเป็นลงไปในร่องน้ำแบบ เอียง
ด้วย
เอียงอย่างนี้เลย โอ้โห
45 องศา
45 องศากล้องไม่นิ่งเลยค่ะทุกคน เพราะว่าพื้นขรุขระมาก โค้งเมื่อกี้คือ carousel นะคะทุกคน มันจะเป็นโค้งเอียงแบบ 45 องศาลงไป ถ้าทุกคนเห็นกล้องเราจะเหมือนแบบเอียงลงไปนิดนึง แต่คือมันอาจจะไม่นิ่ง เพราะว่าพื้นมันเป็นเหมือนแบบขั้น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 อย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ มันเป็นโค้งที่แบบเป็น signature ของสนามนี้เลยนะคะทุกคน ก็ตอนนี้อาจจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานิดนึง เพราะว่าหลายโค้งมากเลยค่ะ
นี่ก็ mini carousel
Mini carousel ค่ะทุกคน <laughs> สัตว์เป็นเจ้าเขา นี่นะคะ เราครบหนึ่งรอบแล้วเรียบร้อยก็พาไปดูมาแล้ว เรียบร้อยก็ประมาณนั้นอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกส่วน อาจจะมีสลับเป็นหน้าตัวเองบ้าง ให้ดูreaction ของโค้งแต่ละโค้งนะคะ ก็คือสุดยอดมากนี่คือยังไม่สุดนะ นี่คือแบบความเร็วยังไม่เท่ารถแข่งเลย
นี่ไปธรรมดาธรรมดา
เอออันนี้ธรรมดา นี่ธรรมดาจริงเหรอ โอเคทุกคนดูมาถึงจุดนี้ก็คือจะบอกว่าเราจะแจกเสื้อนะคะ แต่ว่ามีเสื้อแค่ตัวเดียวเป็นเสื้อทีมของที่สนาม Nurburgring อันนี้ก็คือจะแจกหนึ่งตัวไซส์ M นะคะอกเท่าไหร่ไม่แน่ใจเดี๋ยวเขียนไว้ให้ใน description แล้วกันเดี๋ยวไปหามาก่อน แต่ว่าจะแจกหนึ่งตัวก็ถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์นะคะว่าทำไมถึงชอบช่องเราแบบ one reason หนึ่งเหตุผลทำไมถึงชอบช่องเรา แล้วเดี๋ยวเราจะสุ่มเอานะคะ จากแบบ หลาย ๆ อันก็เดี๋ยวจะเขียนรายละเอียดไว้ให้ใน description ทั้งหมดเลยก็vlog นี้ที่ Nurburgring ก็จบแล้วนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามาดูกัน Thank you for watching นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกัน vlog หน้านะคะ